คอนโดสูงไหมครับเป็นไง มารออาหารนะครับ ก็เป็นร้านห่อหมกที่ร้านค้าอยู่บนคอนโดนะครับ รอนานไหมนะ รอนานไหมไม่แน่ใจนะครับเมื่อเช้าได้ไปหนึ่งรอบแล้วในนี้รอบที่สองนะครับที่มารอนะครับ เมื่อเช้าก็รอประมาณเอ่อ เกือบสิบห้านาทีนะครับประมาณ ประมาณนี้นะครับ รอบนี้ได้อีกแล้วนะครับก็อีกสิบห้านาทีนะครับโอ้โห มือดีนะครับกดได้นะครับเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินออกมาก่อนให้พี่รดน้ำก่อนนะครับ <laughs> รถจะเอาไปกิน แดดยังแรงอ่ะ ประเด็น ไม่ได้มาบอกว่าเอ่อรออาหารนานไม่นานนะครับ เพราะว่า มีเคสก่อนหน้านี้ที่ผมมารออาหารที่งานห้างแห่งหนึ่งนะครับแถวแจ้งวัฒนะนะครับโอ้โหแม่ง รอโคตรนานครับเป็นร้านดังนะครับอยู่ในในห้างนะครับมีทุกห้างนะครับ ร้านไก่ย่างนะครับร้านไก่ย่างชื่อดัง เอ่อชื่อเขาจะคล้ายๆกับทีมฟุตบอลนะครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่านะครับก็ วันนั้นนะครับได้ออเดอร์ประมาณ หกโมงสิบห้านะครับ ก็ไปรอตามปกตินะรอไปจนประมาณเกือบ ครึ่งชั่วโมงก็แล้วนะครับสี่สิบห้านาทีก็แล้วนะครับโทรไปก็แล้วนะครับโทรไม่ติดนะครับติดก็ไม่มีคนรับสายรับสายก็ไม่มีคนรู้เรื่องเอ่อรับสายก็ไม่มีใครอ่าพูดนะครับแล้วก็วางแล้วก็โทรไปอีกก็ติดต่อไม่ได้นะครับ ปรากฏว่านะครับห้างนะครับอยู่ในช่วงอ่าโควิดนะครับเขาไม่ให้เราเข้าเขาไม่ให้เราขึ้นไปนะครับ ทำไงครับทีนี้แม่งเขาไม่ให้เราขึ้นไปแล้วทำไง ขอร้องรปภนะครับว่าขึ้นไปนะครับเพราะว่าผมรอมาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่สามารถขึ้นห้างได้นะครับ ยังไงเขาก็ไม่ให้ขึ้นนะครับจนคุยกันรู้เรื่องว่าผมรออาหารมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว อ่าผมยังไม่ได้ของโทรไปก็ติดต่อไม่ได้นะครับ น้องที่มาส่งออเดอร์ข้างล่างนะครับร้านเจ้าดังนะครับไก่ย่างเจ้าดังเขาก็บอกว่า ไม่มีออเดอร์ผมนะครับจนสุดท้ายนะครับ ห้างอาจจะปิดแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงโควิดอ่า ห้างปิด สองทุ่มหรือหรือหรืออะไรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับอ่า ปรากฏว่าขึ้นไปนะครับทำไมรู้ไหมครับ ออเดอร์ผมถูกข้ามไปโดยที่ อ่าไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ไม่ได้ตรวจทานนะครับปรากฏว่า ร้านขึ้นไปนะครับร้านปิดนะครับ กำลังเก็บของกำลังเช็ดของกันเรียบร้อยครับ manager ตกใจนะครับว่ามีออเดอร์ด้วยเหรอ ผมบอกว่า ออเดอร์มันมีนะครับ เขาก็เลยหาดูในอ่า แอปของของร้านนะครับ ของไลน์แมนที่ร้านนะครับ ปรากฏว่ามีจริงๆครับ ปรากฏว่าข้ามออเดอร์ผมไม่เฉยเฮ้ย คืออะไรอ่ะ ผมมารอเป็นแบบ หกโมงสิบห้าแล้วตอนนั้นมันประมาณ เอ่อ ทุ่มหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เกือบหนึ่งชั่วโมงนะ ไม่ได้ออเดอร์ผมนะครับ สรุปนะครับ ทำงานกันแบบ ยุ่งมาก ยุ่งมากแบบ ออเดอร์ข้ามอ่ะเยอะๆเยอะแยะไปเลยอ่ะ และอีกอย่างห้างเขาไม่ให้ขึ้นเลยนะก็ รอข้างล่างนะรอแล้วรอเล่า จนโทรแล้วโทรอีกก็ไม่ติดนะครับ บอกเลยว่าแม่ง โคตรหยาบอะบอกเลย ผมก็ไม่ไปรับงานที่ห้างนั้นแล้วก็ร้านนั้นอีกเลยนะ ก็เลยออกมารับงานตรงอ่าแถวนี้อยู่ที่ ตลาดต้นสักหรือว่าสนามบินน้ำนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมเนอร์สนามบินน้ำนะ ก็ไลฟ์กันสดๆทำกันสดๆแล้วก็ลง YouTube เลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาทำ YouTube นะครับ เพราะว่า ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ ออกออกวิ่งงานตัวแรกก็หกโมงเช้าแล้วก็กลับเข้าบ้านอีกทีก็ประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็ห้าทุ่มก็ต้องรีบเข้านอนนะเพราะว่า เดี๋ยวจะตื่นเช้าไม่ไหวนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ ก็ทำวนลูปวนลูปอยู่อย่างนี้อยู่ทุกๆวันนะครับ วันไหนได้หยุดก็ได้ทำคลิปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กันที่เอ่อ คอนโดเมเนอร์สนามบินน้ำก็มารออาหารให้ลูกค้านะครับ ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าราคาดีนะครับ ผมได้รอบละ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทก็วิ่ง วิ่งไกลไหมเหรอก็ก็ตามระยะทางนะครับ ไม่ไกลสำหรับผมนะ แต่ว่าราคาต่อรอบมัน มันก็ได้อยู่นะครับ อาศัยความชำนาญพื้นที่เอานะครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยว แค่มารออาหารให้ลูกค้าไม่ไม่นานเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวรออาหารก่อนเผื่อเขาจะลงมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ